Oreo, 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 Oreo.
นี่คือข้อความจากผู้ชายคนหนึ่งที่อยากจะบอกใจความถึงเธอเป็นบางสิ่งที่ยังอยู่ในใจอยากบอกออกไปแต่กูเธอจะเมินถึงวันนี้มันจะแย่แค่ไหนกับเรื่องร้ายที่เธอต้องเผชิญแค่เพียงเธอกลับมามองข้างหลังยังมีฉันที่ร่วมพร้อมจะเดินอยู่ข้างกันและก็พร้อมจะเคียงอยู่ข้างกายเธอทำให้ฉันกล้าทำในสิ่งที่ฉันเองเคยคิดว่าน่าอายวันไหนที่เธอต้องกังวลเป็นทุกข์รู้ไหมฉันเองจะบ้าตายเพราะความรู้สึกเป็นห่วงที่มีที่ฉันมอบให้เธอมันมากมายก็โลกหยุดหมุนตอนเวลาเธอยิ้มฉันมองเข้าไปในแววตาเธอพิมพ์อยากเก็บความสุขไว้ให้ตัวเธอลิ้มสิ่งไหนไม่ดีอยากให้ตัวเธอทิ้งเคยบอกไปแล้วถึงแม้เราไม่ได้กอดแค่ของตัวเธอที่ฉันนั้นไม่ได้จับห้ามบอกว่ารักมันก็คงไม่ได้หลอกถ้าไม่เลิกเครียดฉันก็คงไม่ได้หลับอยากเห็นเธอยิ้มอยู่ในทุกๆวันและนั่งมองแสงจันทร์กันในทุกๆคืนดนตรีบรรเลงเหมือนในงานเต้นรำความรู้สึกวันนั้นฉันยังจำไม่ลืมเธอเปลี่ยนให้ผมจากเป็นคนใจร้อนเรื่องมาจับดอกไม้จากที่เคยได้ปืนเธอสามารถที่จะเอาไปทุกอย่างแต่ถ้าเป็นความรักตัวผมขอไม่คืนขอบคุณความรักและทุกความปราณีหรือทุกๆสิ่งที่ฉันทำความดีโปรดส่งมอบความอบอ้อมอารีโอบกอดเธอไม่ได้ยามราตรีหากจะต้องแลกด้วยชีวิตผมก็ยอมข้างหน้าเป็นไฟหรือเป็นน้ำผมก็ลองต่อให้ต้องรู้ไม่มีวันผมก็รอขอเพียงได้เห็นตัวเธอยิ้มผมก็พอ อยากเห็นคุณยิ้มในทุกๆวัน ผมจะไม่ได้ขอมากเกินไป